จุดนี้นะคะสามกระเบียด ครึ่งนิ้ว จุดนี้นะคะครึ่งนิ้วก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะคะ ได้แล้วตีมาที่เส้นเป้าค่ะ อันนี้เป็นจีบนะคะ ด้านหน้าสองจีบ จีบที่สองนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้ว นิ้วครึ่งนี้ไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์ อันนี้ไซส์ใหญ่ แบ่งครึ่งตีมาที่เส้นสะโพก จีบจะเย็บล็อกนะคะ ลงมาสองนิ้ว สองนิ้ว เย็บลงมาแค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็นรีดปล่อย เอว เอวสามสิบแปดนะคะ หารสี่ ได้เก้านิ้วครึ่ง แล้ววัดมาค่ะ เก้านิ้วครึ่ง จีบนะคะสองจีบก็จะเป็นสองนิ้วกับหนึ่งกระเบียด วัดมาค่ะสองนิ้วกับหนึ่งกระเบียด แต่นี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมียางยืดตั้งแต่ตรงจีบนี้ไปเลยนะคะ เราก็จะเผื่อดึงยาง จากสะโพกเราก็ตีขึ้นมาเลยค่ะ เผื่อดึงยางไป นิ้วสามนะคะ ขาดไปสองขีดสองนิ้ว วัดลงมาหนึ่งนิ้ว กระเป๋าหกนิ้ว ตรงนี้เป็นกระเป๋าข้างนะคะ